โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ IS AM ARE at HongKong DisneyLand มาค้นหาความสนุกสนาน
ในแบบของคุณได้ที่นี่ HongKong DisneyLand
HongKong DisneyLand ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราแอบสะดุดอะไรที่เราประทับใจนิดนึงข้างหลังเรานี่เลย
นี่สะดุดตาชัดเจนมากเลยครับข้างหลังเรานี้
ก็คือ
เป็นมิกกี้เมาส์นะฮะกำลังเล่นเซิร์ฟอยู่บนน้ำพุนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ อยู่บนน้ำพุที่ออกมาจากปลาวาฬ
และถ้าเราเนี่ยนะครับมองมาจากบนด้านบนสูงเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นนะฮะน้ำพุตรงนี้เนี่ยเป็นรูปดอกชงโคซึ่งดอกชงโคก็คือดอกไม้ประจำฮ่องกงนั่นเองครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เจ๋งมาก ๆ เลย แต่ว่าอยากจะบอกว่าเนี่ย แค่น้ำจิ้ม
อ่าฮะ
basic เป็นแบบ appetizer
อ่า
ของเด็ด
อยากไปดูเนื้อ
จานหลักๆ เนื้อเนื้อนี่อยู่ข้างใน
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างนั้นเนี่ย
ไปเลยดีกว่าวู้
ในโซน Main Street ยู เอส เอ ถ้าใครได้สังเกตที่หน้าต่างแต่ละบ้าน เราจะเห็นตัวหนังสือเขียนอยู่บนนั้น นั่นแหละครับ คือรายชื่อของเหล่าทีมงานแห่ง Walt Disney ไม่ว่าจะเป็นคนวาดรูป วิศวกร คนออกแบบศิลปะต่างๆ ต่างมาอยู่ตรงหน้าต่าง เพื่อเป็นการรำลึก และสร้าง story ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ข้างในนี้เองนะคะ ใกล้แค่เอื้อมอีกนิดเดียวก็ถึงละ เห็นสิ่งที่จะต้อนรับพวกเราข้างในนู้นเห็นไหมดอกไม้มิกกี้ หรือว่า floral Mickey โอ้โหพวกเรากันเหมือนเตรียมกันมาเหมือนเตรียมมาไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้น
ฟอโรมิกกี้โอ้โห ไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมเลย ว้าว
ถึงแล้วที่ HongKong DisneyLand ค่ะ
ถูกต้องครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่บริเวณด้านในของ HongKong DisneyLand แล้วโบ
ใช่แล้วเข้ามานะคะ เรียกได้ว่าไปดิสนีย์แลนด์ที่ไหนประเทศไหนเข้ามาจะต้องเจอสิ่งนี้ก่อนเลยต้อนรับเราก็คือ มิกกี้นะคะ เป็นงานดอกไม้เป็นรูปมิกกี้
ใช่แล้วเขาทำเอาไว้ก็เหมือนสัญลักษณ์ต้อนรับนั่นแหละ
ใช่แล้วค่ะ เห็นแล้วสดชื่นนะ
อืมมันรู้สึกถึงความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ คือเข้ามาแล้วมีความสุขมัน happy จริงๆอ่ะ
ใช่แล้วเพราะที่คือสวนสนุกไงโบ
ใช่ มันคือ happiest place on earth
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนสนุกที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายสถานที่นะฮะเครื่องเล่นนะฮะแล้วก็ร้านต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ใช่
นะฮะถ้าโบอยากไปของโบบอมอยากไปของบอมเราแยกกันไปดีกว่าไหม
เฮ้ยทิ้งง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยเรารู้ว่าโบอยากไปช้อปปิ้งหลายๆอย่างส่วนเราเนี่ยก็อยากไปหาตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบของเราเหมือนกัน
โอเคก็ได้ได้ใช่ไหม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นการประหยัดเวลา
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างใน
ได้
ก็ต่างคนต่างไปก่อน
ได้เลยโบแต่เดี๋ยวโบระวังหลงนะเป็นผู้หญิงอะระมัดระวังด้วย
อย่ามาดูถูก
อืมระวังหน้าตาจะไปทำร้ายคนอื่นเขานะ
เพราะว่าสวยบาดใจเหลือเกิน
โหน่ากลัวต่างหากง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 ากโชคดีเพื่อน
ไป
โอ้โหเนี่ยฮะเราเข้ามานะครับก็จะเจอโซนนี้เป็นโซนแรกเลยนะฮะแต่อย่างที่บอกไว้ว่า HongKong DisneyLand เนี่ยนะครับกว้างมากนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยเดี๋ยวเราไปหา map หรือว่า information ของ HongKong DisneyLand กันก่อนครับตรงนู้นเลยฮะนี่ตามผมมาเลย ได้โอกาสของเราแล้วนะคือโบก็อยากไปเที่ยวของโบส่วนบอมก็อยากจะเที่ยวของบอมแต่การเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงที่นี่นะต้องบอกเลยโอ้โหมันกว้างมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยตัวช่วยง่ายๆก็คือ map <laughs> Hello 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 Johnson They have the map in Disneyland?
Uh, yeah, sure. Here's the Thai map for you.
Oh, sorry, I can't read Thai. I don't, I don't, I don't understand Thai. No, no, that's ที่นี่ยังมีบริการ Money Exchange ด้วยนะครับ ตรงเรียนนู้นนะครับสำหรับว่าใครที่เอาตังมานะฮะแล้วอยากจะแลกสตังค์เนี่ยนะฮะหรือว่าลืมแลกสตังค์หรือว่าแลกสตังค์มาน้อย สามารถมาแลกได้ที่นี่ด้วย Thank you. นี่นี่ตรงเนี้ยเอโมเรียม ผมว่า เดี๋ยวโบเขาต้องมาที่นี่แน่ๆเลยเพราะถ้าเขามาที่นี่แล้วเราอยู่ที่เนี่ยเจอเขาเดี๋ยวเขาไม่ยืมตังค์เราหนีดีกว่า
จ้าเอคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ The Emporium ค่ะ และที่นี่นะคะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าของฝากท็อปฮิต ห้า อย่างที่เราควรจะนำไปฝากจากดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ตามโบไปดูกันเลยค่ะ อ๋อและนี่นะคะก็คือของฝากอันดับหนึ่งของที่นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครมาที่ดิสนีย์แลนด์แน่นอนอยู่แล้ว ของฝากที่ทุกคนที่อยากจะซื้อไปแล้วก็ควรที่จะซื้อไปก็คือมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ อย่างเช่นนี่เลยชอบมาก เป็นตุ๊กตามิกกี้นะคะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่เลยเอาไปซื้อกอดอุ่นๆนอนที่บ้านน่ารักด้วยชอบตัวเนี้ยฮัลโหล bye bye และของฝากชิ้นที่สองที่ติดอันดับของคนไทยที่ซื้อกลับไปฝากคนที่เรารักนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Duffy and Shelly May ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้นะคะเป็นคือทั้ง Duffy และ Shelly May เนี่ยเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของมิกกี้ค่ะ นี่เห็นไหมว่าหน้าเขาเป็นรูปหน้าของมิกกี้เมาส์เพราะว่ามิกกี้เมาส์นอนกอดเขาทุกคืนเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากกอดนะ ก็สามารถมาซื้อได้แล้วก็เอากลับไปกอดที่บ้านเผื่อหน้าคุณผู้ชมจะมาอยู่ตรงหมีบ้าง เฮ้ย น่ารักอ่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นท็อปฮิตที่คนไทยมักจะซื้อเป็นของฝากกลับไปค่ะ บางคนเรียกว่าอะไรนะตูมตูมซัมซัมทำทำไม่ใช่นะ จริงๆเจ้าสิ่งนี้นะคะมีชื่อว่า ชูมิชูมินั่นเองค่ะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ โอ้ยยอมแบบมีแบบว่าตัว character จากดิสนีย์มากมายเลยอะดูสิ นี่มีแบบว่าจาก Toy Story นะ จาก Stitch ก็มี มีแมวมารีโอ้โห เรียกได้ว่าขนมาทั้งดิสนีย์เลยนะคะ ใครชอบตัวไหนแบบไหน มีทุกไซส์เหมือนกัน ใครสะสมก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ อ้าว คุณผู้ชม ตอนนี้นะคะโบอยู่ในโซนของ Frozen และแน่นอนที่ถืออยู่ในมือนี้เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเอลซ่าค่ะ มาทั้งทีนะคะ นางก็ต้องมาร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังสิคะ แต่ว่าไม่ได้ร้องเพลงแบบธรรมดานะคะ เมื่อก่อนเราต้องเป็นงานกด try me try me แล้วมันก็จะร้องเพลง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ อยู่ในยุคไฮเทคแล้วนะคะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ค่ะคุณผู้ชมไฮโซมาก ดู Let it go Let it go ส่วนใหญ่นะคะ เวลาเด็กๆมานะ มักจะนี่เลย อยากจะได้สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ popular มากๆ top seller ของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นชุดของเอลซ่านั่นเองค่ะ มาทั้งทีนะคะ ชุดของ Disney Princess ไม่ได้มีมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามาทั้งแก๊งเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือของฝาก top ห้า ของที่นี่ที่คนไทยมาสนิยมซื้อกลับบ้านติดไม้ติดมือกันไปค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมผมเห็นฝั่งนี้คนเริ่มมุงแล้วฮะ ตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Art of Animation นะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะวาดได้หรือเปล่า ถ้าเขาให้วาด เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือให้ดู ไหน ว้าว คุณผู้ชมครับ คือผมจะทำให้มิกกี้เมาส์ขาพิการหรือเปล่า ต้องคอยดูนะฮะ พิเศษไปกว่านั้นครับคุณผู้ชม คุณลุงก็บอกว่าให้เขียนคำว่าสวัสดีลงไปบนพื้นตรงนี้ด้วยเรียกได้ว่าเราได้รับเกียรติจากดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงมาก ๆ เลย โอ้โห มันคืองาน art ครับ เห็นไหมครับ มันคือความมหัศจรรย์ Thank you thank you thank you.
รู้หรือไม่ที่ HongKong DisneyLand มีหัวรถไฟถึง สาม เครื่องด้วยกัน เหตุที่ต้องมี สาม เครื่องนั้น ก็เพราะว่าทั้ง สาม เครื่องนี้ เปรียบเสมือน สาม บุคคลสำคัญ ที่ขับเคลื่อนจินตนาการแห่งดิสนีย์แลนด์นั่นเอง อันได้แก่ หนึ่ง รอยโอดิสนีย์ สอง วอลต์ดิสนีย์ และ สาม แฟรงค์จีเวล
เจ๋งอะคุณผู้ชม โอ้โห เชื่อเลยว่าบอมไม่ได้เจอเซอร์ไพรส์ดีๆแบบนี้หรอก เพราะว่าตอนนี้นะโบมาเจอนี่เลยค่ะ Ragtime Pianist ค่ะกำลังเล่นเพลงอยู่เลย Hi <laughs> There is an open door <laughs> You with you with you.
นี่ครับผมโบเนี่ยเขาปล่อยให้ผมเนี่ยครับเก็บภาพบรรยากาศทั่ว HongKong DisneyLand เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราได้รูปมาแล้วเนี่ยผมต้องบอกกันเลยนะครับว่า HongKong DisneyLand เขามีบริการเท่ๆเก๋ๆนะฮะต้องบอกเลยว่าเจ๋งจริงๆไปดูฮะว่ามันคืออะไรตามมาดิตามมาเร็วตามมาเลย นี่นะครับนะฮะคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าเนี่ยนะฮะจะเป็นบัตร photo pass ครับสามารถรับได้นะครับกับพนักงานของที่นี่แต่ละจุดนะฮะสังเกตง่ายๆคือจะมีพนักงานที่เขาถือกล้องนะฮะคอยถ่ายรูปนะฮะตรงบริเวณที่แบบมีตัว character การ์ตูนนะฮะบัตรนี้นะครับสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลของรูปเราที่ได้ถ่ายกับพนักงานนะครับทั่วทั้งดิสนีย์แลนด์เลยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถนะครับจะเอามาปริ้นที่นี่ก็ได้หรือว่าคุณจะเข้าไปรับรูปนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิสนีย์โฟโต้พาส ดอท คอม ดอท เอช เค นะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารับรูปที่นี่นี่ยื่นให้พนักงานเขาเลยครับ นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านร้านนี้นะครับเป็นจุดเด่นนะฮะสังเกตได้ง่ายๆเลยใน Main Street แห่งนี้ ผมก็สั่งนิดๆน้อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ เป็นแบบโอลาฟนะฮะ snowman ดูน่ากินดีดูแบบเออดูเข้ากับเราดีก็ลองสั่งมาดูนะครับแล้วที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับมิกกี้วอฟเฟิลทุกคนมาที่นี่จะต้องสั่ง นี่ครับผมคุณผู้ชมครับผมได้มาแล้วครับที่ผมบอกเนี่ยฮะอันนี้คือมิกกี้วอฟเฟิล คุณผู้ชมไม่ต้องอิจฉานะฮะ ตอนนี้เนี่ยมิกกี้จะไม่ได้ยินอะไรแล้วเพราะว่าผมตัดหูเขาออกมาแล้วครับ อืม อร่อยอร่อย มาเที่ยวเราไม่ตกเทรนเนี่ยต้องมาเที่ยวแบบผมงี้เก็บภาพบรรยากาศเยอะๆแล้วก็กินให้อิ่มมีร้านอะไรให้ทานเนี่ยนะครับเข้าไปเถอะครับเหมือนผมเนี่ย
ฮัลโหลบอมอยู่ไหน นี่เราอยู่ที่ฮ่องกงแล้วนะนี่นี่ หลั อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนที่บ้านที่กรุงเทพหรือที่นี่ที่ฮ่องกง
มาในเมืองไทยนี่แหละ
อยู่ที่บ้านที่เมืองไทยนะ บอมทำไมเป็นคนอย่างนี้ตื่นตบยังจะหลับตาใส่อยู่ตีตายเลยตื่นเดี๋ยวนี้ รีบรีบตามมาให้ไวเลยเข้าใจไหมโอ้ย แค่นี้นะ ลมเสีย หืม ดีนะเนี่ย ที่มีโรมมิ่งของ TrueMove H สี่ จี อ่ะ ไม่งั้นนะตามบอมไม่ได้แน่นอนเลย ราคาก็ถูกถูก แถมนี่ใช้ได้ทั้ง voice แล้วก็ได้ทั้ง data คุ้มสุดๆเลย โชคดีจริงๆ ไม่งั้นบอมมาไม่ทันแน่ เฮ้ย คือมันดูดี มันน่ารัก มันหอมอ่ะโอ้ยยุ่ยนใจมากเลย เอาอันไหนดีอะมีตั้งเยอะแยะ อืม ถ้าอย่างนั้นสั่งเลยก็แล้วกันไม่ต้องรอบอมละ อู้ thank you ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม น่ากินน่ารักมาก ๆ เลย อืม กินเลยดีกว่า ในที่สุดก็ได้เวลากินแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ยมีเยอะแยะมากเลยไม่รู้จะเริ่มอะไรเลยนะ แน่นอนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่รอคอย เพราะว่าเป็น egg tart นะคะ หรือว่าทาร์ตไข่สไตล์ฮ่องกงที่แบบขึ้นชื่อของที่นี่มากๆ เก็บอันนี้ไว้เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้กันนะ ส่วนนี้ค่ะเป็นชานมสไตล์ฮ่องกงเหมือนกัน อันนี้นะคะ Pineapple Golden ค่ะ ก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ แล้วก็เป็นเป็นของของฮ่องกงเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูมุ้งมิ้งอ่ะ เป็นแบบมัชเมลโล่อยู่ข้างในขนมปังนะคะ ก็คือ Smart Kitty ค่ะ เป็นแมวเหมียวน้อย แต่ว่าเมื่อกี้ที่ตามกลิ่นเข้ามาเนี่ย เพราะว่าได้กลิ่น Egg Tart สไตล์ฮ่องกงของเรา ลอยมาเพื่อสิ่งนี้ก็ต้องขอลองชิมหน่อยนะคะ อิจฉาเด้ อืม อืม นุ่มมากค่ะ ว่าไปไม่รู้ว่าบอมจะได้กินทีเด็ดแบบนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปตามหาดีกว่าจะได้เยาะเย้ยได้ถูก ร้านสวยฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะ แน่นอนเป็นร้านที่แบบว่าดูคริสตัลคริสตัลใช่ไหมชื่อร้านนะคะก็คือ Crystal Art นั่นเองค่ะ ซึ่งในร้านนี้นะคะ จะมีแบบคริสตัลแล้วก็มีแบบพวกเครื่องประดับต่างๆ เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศรอบร้านเป็นยังไง อ๋อดูแล้วถูกใจผู้หญิงอย่างเรามากเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ชอบอันนี้มากเลย เป็นแบบว่า เป็นแบบว่า glass slipper ของ Cinderella นะ สำหรับใครที่ชอบสะสมพวกคริสตัลต่างๆนะคะ สามารถมาดูได้ที่นี่เลยนะคะ รับรองว่าได้ของที่ถูกใจแล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย Disney Character ด้วย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูสักครู่หนึ่งนะคะ นานๆ จะได้อยู่คนเดียวโดยไม่มีบอมมาเกาะแกะน่ารำคาญ ขอตัวช้อปปิ้งกันนะคะ
โอ้ยนี่เลยครับตรงนี้นะฮะเห็นคนก็เข้าแถวนะฮะเข้าคิวกันอยู่ สังเกตได้เลยว่าที่ไหนมีคนเยอะที่นั่นต้องมีสิ่งที่น่าสนใจครับแหมไม่ได้แล้วฮะเราพลาดไม่ได้แน่ๆโบเขาปล่อยให้เราเนี่ยนะครับเที่ยวตามอัธยาศัยได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวสไตล์บอมแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเอาให้มันเต็มที่ครับ
ตอนนี้นะคะว่ากำลังจะเจอพี่มิกกี้กับพี่มินนี่ตัวเป็นๆเลยค่ะ เป็นพระเอกของนางเอกของที่นี่ ฮัลโหล Hi มิกกี้ Hi มินนี่ อ๋อ thank you <laughs> thank you อ๋อน่ารักอ่ะ Thank you. Oh, she kissed me. Thank you. Bye. น่ารักอ่ะ <laughs> Thank you. มามา
ข้างหน้ามีแบบ ขบวนโยกรมโยธวาทิต ดูตรงโน้นครับตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น คุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า Main Street เนี่ยนะครับจะสร้างความประทับใจให้กับบอมได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆนะฮะสามารถถ่ายรูปได้รวมถึงกิจกรรมที่ไปวาดรูปมาไงโอ้โหนั่นก็ Amazing มากๆ แล้วก็ของกินนะ <laughs> ต้องมาทานที่HongKong DisneyLand นะ มันถึงจะได้อารมณ์นะครับนะฮะ
โอ๊ย
เอ้ยอะไรนี่ เอาเฮ้ยโบ
โอ๊ย ขอโทษค่ะแม่กำลังจะหันมาแบบ sorry
โอ้ย กำลังจะผู้หญิงเกาะที่ไหนเนี่ยมาเดินชนเราอ่านี่บอมกำลังคุยกับคุณผู้ชมอยู่เลยว่าบอมไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นมา
เออ อ๋อเหรอสนุกไหม
สนุกสนานสนุกสนุกสนุกโบสนุกไหม
ของโบก็สนุกมากเลยขอบอกเมื่อกี้ไปกินอาหารอร่อยๆเป็นขนมเต็มไปหมดเลยนะที่เบเกอรี่แล้วก็นี่ไปดูเขาทำคริสตัลสดๆร้อนๆมาเลยนี่แต่นี่เราเที่ยวแยกกันก็สนุกแล้วนะแต่มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิ
เอาเหรอ อืม ใช่แล้ว
เรื่องสุพรรณเอ๋ย
เฮ้ยดูดูโบไปเห็นตรงนู้นมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้น่ะ
นั่นนี่ไปไปดูกัน
ไปดูกันไปดูกันเลย
ตอนนี้ครับบอมกับโบนะครับก็นั่งอยู่บนนะฮะเรียกว่าเป็นรถสองชั้นน่ะนะที่ต่างประเทศจะเป็นอารมณ์นี้
อ่า
ชื่อว่า omnibus นะฮะที่นี่นะครับการที่เรามาตรง
ค่ะ
Main Street เนาะแนะนำว่านั่งรถเนี่ยนะฮะ omnibus เนี่ยชมวิวรอบนึงก่อนก็ได้นะแล้วก็อยากซื้ออยากชอบอะไรก็ค่อยเดินลงไป
ใช่ หรือว่าเหนื่อยๆเดินมาทั้งวันเหนื่อยๆอยากนั่งชมวิวบ้างแบบอยากดื่มด่ำกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็มานั่งรถแล้วก็ชิลสบายเลยค่ะ
เออ ถูก เออ
เป็นไงบอมวันแรกในHongKong DisneyLand บน Main Street แห่งนี้
โอ้โหเรียกได้ว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยล่ะโบ
นี่แค่วันแรกยังสนุกขนาดนี้
อืม
ครั้งต่อไปจะสนุกขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะกับ IS AM ARE at Hong Kong Disneyland มาค้นหาความสนุกสนาน
ในแบบของคุณได้ที่นี่ HongKong ดิสนีย์แลนด์
ฮ่องกงดิสนีย์แล นด์
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hey, yo, Elvis, get a smile. We'll be taking up our golden Disney